สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมเต็มใจ Channel อยู่ในตอนนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ มื้อนี้มีวิธี ปลูกตะไคร้ให้รอดทุกต้นนะครับ แล้วก็งามพร้อมนะครับ แพร่เร็วพร้อมนะครับ เอามาให้คุณผู้ชมได้ ทราบกันในมื้อนี้นะครับสำหรับท่านที่ยังบ่ฮู้นะครับก็ สิมาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็สิเฮ็ดได้นะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เฮาได้ตะไคร้มานะครับ เลือกเอาหัวที่มัน อวบๆสวยๆนะครับ แล้วก็มาจุ่มน้ำนะครับ มาแช่น้ำไว้นะครับ เอาตั้งแต่ ตัดรากออกนะครับ ตัดรากออกเรียบร้อยเลยนะครับ แช่ไว้ประมาณ2สัปดาห์นะครับ ก็สิได้แบบนี้ครับ เริ่มจะมีรากออกมาใหม่นะครับ เฮาตัดถิ่มเลยเด้อครับ ที่แรกนั่นนะ ให้มันโป่งออกใหม่ครับ นี่นะครับให้มันโป่งออกมาใหม่จั่งซี้ล่ะ แล้วที่นี่เฮาก็สิเอามาปลูกครับ พร้อมแล้วก็มาเบิ่งวิธีปลูกเลยเด้อนะครับ นี่เฮามาเบิ่งก่อนนะครับ แต่ละต้นนะครับ เบิ่งรากเพิ่นโลดนะครับ รากนะครับ เห็นไหมครับ ออกมาใหม่แข็งแรงเลยนะครับ ถ้าเฮาบ่ตัดรากเก่าออกนะครับ ก็สิ บ่ค่อยงอกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตัดรากเก่าออกนะครับ พยายามที่จะตัด รากเก่าออก รากที่ งอกขึ้นมาใหม่นี่จะ หลายกว่าเก่านะครับ สวยกว่าเก่า งามกว่าเก่า แข็งแรงกว่าเก่าอีกนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นปะครับ 2 สัปดาห์แค่นั้นนะครับ น้ำก็ใส่น้ำ สะอาดเท่านี้แล้วนะครับแช่จากนั้นไปขุดหลุมเลยครับ ขุดหลุมปลูก ให้ปลูกหลุมละ1ต้นเท่านั้นนะครับ หลุมละ1หัวนะครับ มันจะแพร่ดีแล้วก็บ่แย่งอาหารนะครับ ถ้าเฮาลงหลายมันจะแย่งอาหารกันนะครับ หรือคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีประสบการณ์ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ แต่สำหรับ เต็มใจ Channel แล้วนะครับ ปลูกแค่หลุมละหัวนะครับ หลุมละต้นนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ผ่านไป1เดือนนะครับ ผ่านไป1เดือน ก็จะแตกกอออกมาเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เฮาก็สิได้ตะไคร้ไว้ใช้ประโยชน์ในครัวเรือนของเฮาแล้วนะครับ ซื้อมา10 บาทเนี่ยก็สิได้อยู่ประมาณ10หัวเนาะครับเนาะ10หัวเฮาก็มาแช่น้ำไว้2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็เอามาปลูกก็สิได้10กอนะครับ แต่ละกอก็จะแตก หัวน้อยออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกอขึ้นมาเองนะครับ หลังจากที่เราปลูกแค่หลุมละต้นนะครับ มันก็จะแตกออกมา อันนี้คืออายุ1 เดือนนะครับ คุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดให้กำลังใจนะครับ กด Subscribe ให้แน่เด้อนะครับผู้ละ1แต้มก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ